หลุมสิวทายาหายไหมคะ ถ้าสมมุติว่าใช้ตัวแต้มกรดนะคะ อย่างเช่นพวก TCA crossing เนี่ย ก็จะทำให้ หลุมสิวดีขึ้นได้นะคะ ว่ามันก็จะช่วยกระตุ้นผิวของเราเนี่ยให้ค่อยๆฟูขึ้นมาได้นะคะ มันก็จะหลุมสิวมันก็จะตื้นขึ้นมานะคะ นอกเหนือจากนั้นเนี่ยก็คือว่า TCA เนี่ยก็ควรที่จะรักษาทำอยู่ในการดูแลของแพทย์เท่านั้นนะคะ ไม่ได้แบบ แต้มเองอยู่ที่บ้านนะคะ เพราะมันเกิดอันตรายได้นะคะ ถ้าจะใช้พวก ครีมรักษาแผลเป็นตัวอื่นๆเนี่ยก็ตัวพวกนี้เนี่ยก็ไม่ได้ช่วยพวกหลุมสิวพวกนี้ให้มันดีขึ้นได้ ถ้าสมมติว่า มีคำถามเพิ่มเติมนะคะ อยากจะให้หมอมาตอบเพิ่มนะคะ ในคลิปหน้าเนี่ยก็ลงไปที่คอมเมนต์ได้เลยค่ะ